เรื่องที่สิบสามปลาไหลขอชีวิต ในปีที่เก้าแห่งรัชสมัยกษัตริย์หมิงเสินจง ที่เมืองหังโจวใกล้ๆกับพระราชวังริมทะเลสาบ บ้านของครอบครัวสกุลอี้ได้ถูกโจรเข้าปล้น ครั้นบุตรสาวของสกุลอี้ทราบข่าวจึงกลับมาเยี่ยมมารดาพร้อมกับนำเอาปลาไหลมามอบให้สิบตัว แต่นางอี้ผู้เป็นมารดาไม่ชอบฆ่าสัตว์จึงพูดบ่ายเบี่ยงให้นำไปเก็บไว้ก่อนบุตรสาวของนางจึงนำปลาไหลไปปล่อยลงในโอ่งน้ำและปิดฝาขังไว้ อีกสองสามวันต่อมาเมื่อบุตรสาวลากลับไปแล้ว คุณนายอี้ก็ลืมเรื่องปลาไหลไปเสียสนิท มีอยู่คืนหนึ่งนางได้ฝันว่ามีคนสิบคนใส่เสื้อสีเหลืองสวมหมวกยอดแหลมเดินเข้ามาในห้อง แล้วคุกเข่าลงข้างเตียงพร้อมกับวิงวอนขอให้นางช่วยชีวิตพวกเขาด้วย พอรุ่งเช้าคุณนายอี้ตื่นขึ้นมาด้วยความไม่สบายใจเลย เฝ้าแต่ครุ่นคิดว่า ทำไมจึงฝันเช่นนั้น และมีใครกันเล่าที่ต้องการให้นางช่วย เมื่อเป็นเช่นนี้นางจึงไปเชิญอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมาที่บ้าน เพื่อค้นหาคำตอบ ครั้นอาจารย์หมอดูได้ตรวจสอบแล้วก็กล่าวขึ้นว่า ความฝันของคุณนายไม่ใช่เรื่องเลวร้ายคุณนายไม่ต้องหวาดกลัวอะไร เพียงแต่ภายในบ้านมีสัตว์ขอร้องว่าให้ปล่อยพวกเขาไปเถิด ทันทีที่หมอดูกลับไปแล้วคุณนายอี้จึงสำรวจดูทั่วบ้านจึงได้พบปลาไหลที่ถูกลูกสาวของนางได้ขังไว้ในโอ่งเมื่อคราวมาเยี่ยมรวมทั้งหมดสิบตัว นางถึงกับสะดุ้งพลางคิดไปว่า หากไม่ใช่เพราะความฝัน และถ้าขืนช้าไปเพียงนิดเดียวชีวิตทั้งสิบนี้จะต้องตาย เท่ากับนางได้ก่อกรรมหนักเพราะความประมาทเลินเล่อ เหตุใดปลาไหลที่ถูกขังแต่ในความฝันกลับเป็นคนมาขอร้อง ผู้มีปัญญาอย่างรู้ย่อมทราบดีว่า ปลาไหลเหล่านั้นชาติก่อนต้องเคยเป็นคนชาตินี้แม้ว่าจะต้องรับกรรมเกิดมาเป็นสัตว์แต่จิตวิญญาณภายในก็ยังเป็นคน หลังจากที่คุณนายเจ้าของบ้านปล่อยปลาไหลทั้งสิบตัวไปแล้ว บ้านสกุลอี้ก็ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น